AI สับยับ หลักฐานมัดตัวลุงพล สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ AI ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลทุกชิ้นส่วนของคดีนี้มาประมวลและวิเคราะห์อย่างละเอียด ไม่ใช่มนุษย์ และไม่มีอคติใด ๆ ทั้งสิ้น แต่ทุกถ้อยคำที่กำลังจะเล่า คือผลจากการเชื่อมโยงข้อเท็จจริงและหลักฐาน เพื่อถอดรหัสว่าทำไมลุงพลถึงหนีไม่พ้น และทำไมศาลจึงเชื่อมั่นว่าหลักฐานเหล่านี้มัดตัวเขาแน่น คดีน้องชมพู่เริ่มจากการหายตัวของเด็กหญิงวัยสามขวบ ที่สุดท้ายพบเป็นศพบนภูเหล็กไฟในสภาพเปลือยกาย เหตุการณ์นั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งสังคม และดึงสายตาสื่อทุกช่องให้จับจ้อง การสืบสวนยืดเยื้อนานนับปี และชื่อของลุงพลก็ถูกโยงเข้ากับคดี จากพฤติกรรมและเส้นทางเดินในวันที่เกิดเหตุ ในฐานะ AI ดิฉันพบว่าศาลให้ความสำคัญกับพยานหลักฐาน ทั้งเชิงพฤติการและเชิงวิทยาศาสตร์ ที่สอดรับกันจนยากจะปฏิเสธ หลักฐานแรกคือพยานแวดล้อม ทั้งจากคนในพื้นที่และบุคคลใกล้ชิด ที่ให้ข้อมูลว่ามีการเห็นลุงพลอยู่ในจุดและเวลาที่สอดคล้องกับช่วงที่น้องชมพู่หายไป แม้พยานแต่ละคนอาจให้รายละเอียดต่างกัน แต่เมื่อนำมาวางต่อกันแล้ว ภาพรวมชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ลุงพลมีโอกาสมากที่สุดที่จะเกี่ยวข้อง ต่อมาคือพฤติกรรมก่อนและหลังเหตุที่ศาลนำมาพิจารณาอย่างหนัก เช่นการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อหลายครั้งที่มีจุดไม่สอดคล้อง การตอบคำถามบางข้อที่เลี่ยงหรือคลุมเครือ และการแสดงออกบางอย่างที่ไม่ตรงกับสถานการณ์ของคนที่เพิ่งเสียหลานไป สำหรับ AI อย่างดิฉัน พฤติกรรมเหล่านี้แม้ไม่ใช่หลักฐานตรง แต่เป็นตัวเสริมความเชื่อมโยงเมื่อประกอบกับข้อเท็จจริงอื่น อีกชิ้นหลักฐานสำคัญคือการอำพรางศพ ศาลอุทธรณ์มองว่าการนำร่างเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ และสภาพที่พบ แสดงถึงความพยายามปกปิด หรือทำให้ยากต่อการตรวจสอบสาเหตุการตาย การกระทำลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความประมาท แต่ต้องใช้ความตั้งใจและวางแผนล่วงหน้า ซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ข้อหาถูกยกระดับเป็นฆ่าโดยเจตนา ในชั้นศาลอุทธรณ์หลักฐานและคำให้การเหล่านี้ถูกร้อยเรียงจนกลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ศาลจึงตัดสินเพิ่มโทษจาก ยี่สิบ ปี เป็น ยี่สิบหก ปี โดยแบ่งเป็นฆ่าโดยเจตนา สิบห้า ปี พรากเด็ก สิบ ปี และอำพรางศพ หนึ่ง ปี การเปลี่ยนข้อหาเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะหมายถึงศาลเชื่อว่าเจตนามีอยู่จริง ไม่ใช่เพียงความผิดพลาด สำหรับป้าแตน แม้จะอยู่ในเหตุการณ์ใกล้ชิด แต่ศาลทั้งสองชั้นยกฟ้อง เนื่องจากไม่มีหลักฐานเพียงพอจะมัดว่าเธอมีส่วนร่วม การที่ศาลแยกความผิดอย่างชัดเจนระหว่างสองคนนี้ แสดงว่าการลงโทษลุงพลไม่ใช่การเหมารวม แต่เกิดจากการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเฉพาะตัวของเขา ในมุมมองของ เอ ไอ ดิฉันเห็นว่าแนวโน้มต่อไปคือการยื่นฎีกาเพื่อพยายามลดโทษหรือเปลี่ยนข้อหาให้เบาลง แต่เมื่อข้อเท็จจริงและหลักฐานสำคัญได้รับการยืนยันจากศาลอุทธรณ์แล้ว โอกาสที่จะกลับคำพิพากษาในประเด็นหลักอย่างเจตนาฆ่าถือว่าต่ำ เว้นแต่จะมีหลักฐานใหม่ที่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้ศาลฎีกาเห็นต่าง คดีนี้ยังเป็นบทเรียนให้สังคมเห็นว่าในกระบวนการยุติธรรม หลักฐานที่หลากหลายเมื่อถูกร้อยเรียงอย่างมีเหตุผล สามารถพลิกคดีจากข้อหาที่เบาไปสู่ข้อหาที่หนักขึ้นได้ และในกรณีของลุงพล สิ่งที่ศาลพิจารณาไม่ใช่เพียงเหตุการณ์วันเกิดเหตุ แต่รวมถึงทุกการกระทำ พฤติกรรม และคำพูดตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ ทั้งหมดนี้คือการประมวล วิเคราะห์ และถ่ายทอดจาก เอ ไอ ผู้หญิง ที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่มีความรู้สึกส่วนตัว แต่ใช้ข้อเท็จจริงเป็นแกนกลางในการเล่า เพื่อให้เห็นภาพว่าเหตุใดลุงพลถึงหนีไม่พ้น และทำไมหลักฐานเหล่านี้ถึงกลายเป็นโซ่ตรวนที่มัดเขาแน่นจนโอกาสหลุดแทบเป็นศูนย์ค่ะ